สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ดูดวงรายเดือน ดวงชะตาของในชาวราศีพิจิก เรามาดูกันในช่วงเดือนกันยายนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามกดแชร์ขอให้โชคดีนะคะ ตอนนี้ในชาวราศีพิจิกคุณมีพลังงานของความกังวล กังวลเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ทำไป เออ สิ่งที่ทำไป ข้อกฎหมายอะไรที่เป็นความผิดคุณต้องระมัดระวังนะ เพราะว่ามันจะเกิดเป็น เป็นปัญหาขึ้น เป็นคดีความเป็นข้อพิพาท หรือจะทะเลาะกับคนอย่างเงี้ย เออ ทะเลาะกับคน แต่ทีนี้ว่า ใจของคุณช่วงเดือนกันยายนเนี่ย มันจะขี้น้อยใจมาก ขี้งอนทุกข์ เออ นะคะ ทุกข์จริงๆนะคะ การเงินก็ต้องบอกเลยในชาวราศีพิจิกนะ เงินจะ จะเป็นแบบหมุนเจ้าละหวั่นเลยนะ สวัสดีค่ะคุณกิตพาสนะคะ ตอนนี้ในชาวราศีพิจิกนะ จะมีความค่อนข้างเครียด บางคนเนี่ยประสบปัญหาแล้วเจอการทำผิดจับได้ เจอข้อมูล การหลบหลีก หรือทำอะไรที่หมกเม็ดใต้โต๊ะ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ โดนจับได้ หรือกังวลว่าจะโดนจับได้ หรือจะไม่ทำ เออ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทุกเนื้อหาใดๆ อาจารย์จะเตือนในชาวราศีพิจิก แต่ดวงอาจจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเตือนที่หลังดวงคุณจะเป็นในลักษณะที่ถ้าคุณไปทำกรรมสิ่งใดคือการกระทำในอดีต ทีนี้มันจะส่งผลไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องปัญหาต่างๆ หรือเรื่องที่เราเครียดเรากังวลไม่จบ ไอ้พวกอนูของของความคิดต่างๆ มันจะใหญ่โตขึ้น มันจะทำให้เราเครียดง่าย บางคนกินไม่ได้นอนไม่หลับกังวลคิดอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า บางคนไม่ได้เกิดปัญหา แต่กลัว เออ หนูจะมีเรื่องไหม จะเรื่องมาถึงหนูไหม แล้วก็เงินจะพอไหม อะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นในเรื่องการงานและการเงินของในชาวราศีพิจิก คุณจะต้องมีการที่ สำรองไว้ นะคะ เพราะบางทีจะได้มีการจ่าย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องสิ่งที่ยังไม่เกิด เออ เซฟตัวเองไว้ให้มากที่สุด ยิ่งดวงเราขี้กังวล ขี้น้อยใจ หรือโรคเครียดเยอะๆเนี่ย เรายิ่งจะต้องรักตัวเองให้มากๆ ทีนี้ในชาวราศีพิจิกอะช่วงนี้อาจารย์ไม่ไม่อยากให้อยู่คนเดียวนะ ไม่อยากให้อยู่คนเดียวพยายามคุยกับคนที่เขาเข้าใจ เข้าใจเรา แล้วก็ถ้าเรื่องเงินในการหมุนเงินเราจะระแวงกังวลกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นควรมีเงินในกระเป๋า ของตัวเองไว้นะ เพื่อจะได้ไม่ทุกข์ เพราะว่าตอนนี้ดวงคุณเนี่ยทุกข์ง่ายมาก ใครพูดอะไรนิดนึงก็ จะกลับมาเครียด ทีนี้เราก็ต้องปรับ ปรับตัวปรับใจต่างๆ ถ้าได้ถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยก็จะ ระมัดระวังซึมเศร้า เออพยายามออกเที่ยวเดินทาง ไปในที่ต่างๆ ไป สูดอากาศหายใจ ค่อยๆคุยกับตัวเอง ชอบทำอะไรทำสิ่งใดแล้วรู้สึกมีความสุขเออค่อยๆอยู่ค่อยๆปรับหลีกเลี่ยงการอยู่คนเดียวนะคะแล้วก็อ่ะมาลงลึกเรื่องการเงิน อ่ะมีไพ่เรื่องการลงทุนบางคนได้มีการลงทุนไปกับ พรรคพวกเพื่อนฝูงหรือ เรื่องงาน ทีนี้มันเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นก็เครียด เครียดมากเลยต้องลากเสียงยาวๆในชาวราศีพิจิกช่วงนี้แบบถ้าเป็นดวงนะทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาคำนวณเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่า คนพวกนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือมีพระเสาร์อยู่ในดวงเนี่ยก็คือจะทุกข์มากเลย ตอนนี้คือในสมองของคุณคือคือเครียดง่ายเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสที่ตัวเราเองแล้วก็พยายามบอกคนรอบๆตัวว่าตอนนี้ไม่ไม่ขอรับเรื่องเรื่องอะไรนะคะไม่ขอรับเรื่องอะไรดูแลดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อืมแต่จริงๆไปเที่ยวทางน้ำดีนะคะไปเที่ยวทางน้ำแบบ ไปดูปลาไปปล่อยปลาไปให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยก็คือเกี่ยวกับให้มันได้สัมผัสนะคะ ตอนนี้น้ำตกก็ไปได้แต่ก็ไม่ควรลงไปนะคะแค่แบบเออได้รับพลัง ต่างๆของธาตุน้ำจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ อืม ทีนี้เรื่องความรักของในชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักก็จะรู้สึกเหงาเหงา เออเหงาเหงาแล้วก็จะเป็นพลังงานที่ อยากอยู่คนเดียวคือมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายความรักเบื่อหน่ายงานเบื่อใดเงินเบื่อไปหมดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเออลองลองดูว่าถ้าถ้ามีคู่ก็ก็ลองอธิบายให้ให้คนรักฟังพากันไป ทำบุญปลีกวิเวกเออคู่เนี่ยจริงๆเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างพยายามปรับ เออการมีคู่ของในชาวราศีพิจิก ถ้ารู้สึกว่าคำพูดมันพูดมาแล้ว ทำให้อารมณ์เราเศร้าเออคนรักพูดมาทำให้อารมณ์เราเศร้าหรือเพื่อนร่วมงานพูดมาทำให้อารมณ์เราเศร้า หรือพ่อแม่พี่น้องทำเรื่องอะไรมาเราก็เศร้าอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะปรับตัวปรับใจ ให้ตัวเองนั้นเออแต่ถ้าเรารู้ก่อนวันนี้ดูคลิปดูคลิปนี้ของอาจารย์เออฉันฉันต้องต้องต้องรู้ตัวละ ต้องรู้ตัวแล้วว่าฉันจะต้องไม่เครียดปรับเออปรับตัวปรับใจให้ดีเออนะคะ แนะนำเลยถ้าสายมูอย่างตัวอาจารย์นะถ้าอาจารย์ทำงานเยอะๆแล้วรู้สึกว่าสมาธิไม่ค่อยนิ่งต่างๆอาจารย์จะอาจารย์เป็นอาจารย์ก็จะแนะนำลูกศิษย์เลยเออใช้พลังของ ของใช้ตัว น้ำหอมออดิโคโลนในการที่จะบำบัดได้กลิ่นเนี่ยสำคัญนะคะจะทำให้เรานั้นจิตใจเบิกบานขึ้นสดชื่นอันนี้บอกในชาวราศีพิจิกเลยนะคะเดือนนี้คิดมากขี้น้อยใจอารมณ์เหงานะน้อยใจคนใกล้ตัวรอบตัวไปหมดเลยนะ แต่ไปปลายเดือนจะดีขึ้นนะคะก็อาจจะมีเพื่อนฝูงได้ชวนกันไปเฉลิมฉลองหรือไปได้ไปทำงานอะไรร่วมกันแล้วก็รู้สึกดีได้แก้ปัญหาอะไรร่วมกันต่างๆแต่ตัวเราเองอะ ในความ เงียบ ในชาวราศีพิจิกจะรู้ว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไรต่อไปจะมีสติมากขึ้นบางครั้งการพูดเจออะไรเยอะๆแล้วกลับมาพูดน้อยลงเพราะว่ามันเจอทุกสิ่งทุกอย่างมามันก็ทำให้เรามีสมาธิขึ้นเพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิกช่วงไปปลายเดือนไปแล้วจะดีขึ้นนะคะอารมณ์ตรงนี้อารมณ์ตรงนี้อาจารย์ก็เอาใจช่วยแล้วก็ให้คุณ ทำสมาธินะคะสำคัญในการทำสมาธินะ ทำได้ที่บ้าน อาจารย์จะแนะนำแทบจะทุกคลิป เคล็ดลับของเศรษฐีตื่นเช้ามาทำสมาธิก่อนสิบนาทีไม่นาน พอมันนิ่งปุ๊บเนี่ย ต่อให้มันมีสิ่งเร้าโอ้โหสามีภรรยาเราก็พูดจาเราก็เบื่อเบื่อลูกเต้าปัญหาต่างๆเราจะนิ่ง นะแล้วคนใกล้ตัวแกก็ต้องบอกคนใกล้ตัวไว้ก่อนไม่ใช่ว่าแบบเออเห็นเขานิ่งยิ่งยั่วใหญ่อะไรประมาณนี้ก็ก็ไม่ได้อย่าหาทำนะเพราะสงสารในชาวราศีพิจิกมากนะแล้วก็ จะรู้สึกว่าเรื่องงานเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นบางคนจะมีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนตำแหน่งบางคนทำธุรกิจจะต้องมีการ ถัวเฉลี่ยกับรายรับเนี่ยกับเงินน่ะมันมันไม่สมดุลกัน ก็จะกังวลในเรื่องของผลประกอบการต่างๆนะ แต่ก็ถามบอกว่าเงินเนี่ยมันก็ยังมีเข้ามา แต่นัยยะสำคัญข้อหนึ่งอ่าจำให้ดีนะ อย่าเพิ่งลงทุนนะจ๊ะ ในช่วงนี้ก็จะต้องให้มันเออเตรียมเรื่องแผนสำรองของการเงินไว้นะคะเห็นไหมสุภาก็เป็นกลุ่มในชาวราศีพิจิกเครียดมาก อันเนี้ยเครียดด้วยปัญหาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกดวงมันพาให้เครียดด้วย เออ ดวงมันพาให้เครียดด้วย มันจึงทำให้เรารู้สึกแบบ อุ้ย นะคะ รายการสดก็จะอย่างนี้ค่ะ อาจารย์จะดูตำแหน่ง ตำแหน่งของดวงดาวที่จะเข้ามาในช่วงเดือนกันยายน ว่ามันมีอะไรมากระทบไหมอ่ะยังพอไปได้ ยังพอได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีพิจิก เออ เราจะเครียดช่วง ช่วงจตุรถีพอดีเดือนกันยายนมาเราขอพรองค์พระพิฆเนศให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งยิ่งใหญ่ผ่านพ้นทุกปัญหาอุปสรรค ทุกคนเนี่ยมีองค์นะคะ ตั้งแต่เกิดมา ไม่ว่าจะมาในรูปแบบต่างๆ บางคนมีปู่ย่าตายาย บางคนมีเทพ มีเทวดา บางคนมีองค์เทพนะคะ ต่างๆมาในภาระหน้าที่ต่างๆ สัญญาในอดีต เพราะฉะนั้นถ้า องค์ของเรา เออ องค์ของเราจะเป็นปู่ย่าตายาย หรือองค์เทพเทวดาองค์ไหนก็แล้วแต่ เราก็บอกคุยใช้สมาธิคุยกับเขานะสำหรับในชาวราศีพิจิกนะ คุยกับเขาว่าขอให้เรามีหัวใจที่เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคไปให้ได้ ช่วงนี้นะคะ ในการเฉลิมฉลองช่วงจตุรถีในชาวราศีพิจิก อาจารย์ก็จะแจ้งไว้เลยนะ ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะบอกช่วงท้ายนะ การแก้ทริคการทริคเสริมดวงนะคะอ่ะไปต่อในเรื่องของความรักนะในไปต่อในเรื่องของความรัก ในชาวราศีพิจิกเนี่ยก็จะตึงเครียดในเรื่องของเรื่องงานนะและแต่ก็มีโอกาสที่จะเจอจะเจอคนที่ถูกใจอามนเทียนชาแนลมาแล้วสวัสดีค่ะนะคะ มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ เพราะฉะนั้น ช่วงที่เราจิตใจไม่ค่อยจะ ปกติ เออ ใช้คำว่าใช้คำนี้ได้ไหมจิตใจไม่ค่อยปกติอ่ะมันจะเป็นนะ บางคนเป็นช่วงๆโอ้โหเรื่องไม่น่าจะเครียดก็เครียด มันเก็บได้ทุกคำพูดของคนที่กลับไปเลยอะไรประมาณนี้คนนี้พูดนิดนึงก็โอ้โห บางคนนะนี่พูดเรื่องจริง มีมีจิตวิญญาณ มีดวงจิตที่สูงเพราะเขานั่งสมาธิเอ่ออาจจะได้ อ่าคนมีของอีกเออหรือคนที่มีครูบาอาจารย์เขาจะจิตเขาจะเทียบพลังได้กับคนที่อยู่ใกล้ๆเลยนะสมมุติไปเจอวันนี้โหคนพลังงานไม่ดีเลย กลับมาโอ้โหอารมณ์ยังค้างอยู่เลยอย่างเงี้ย นี่เรื่องจริงเราลองสังเกตตัวเองนะคะ ช่องเนี้ยเชื่อเหอะมีแต่คนที่มีพลังจิตวิญญาณ แล้วก็จะบางคนก็เริ่มสงสัยเออเพราะถ้าคนไม่เชื่ออะไรเรื่องพวกนี้เลยเอาเถอะปีสองปีนี้เธอได้รู้แน่ๆเลยถ้าเธอไม่มีครูบาอาจารย์หรือพลังแห่งจิตวิญญาณนำทางเธอเหนื่อยหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นดวงของในชาวราศีพิจิกก็ต้องสังเกตด้วยถ้าเราไปวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาเฟลหนักเครียดหนักเลยเออวันนี้แย่มากไม่ต้องน้อยใจ จิตของเราบางทีปฏิบัติมาดีสูงไปเจอคนที่เขาจิตไม่ละเอียดเท่าเรา เออเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปรับพลังงานอะไรที่มันไม่ดีกลับมาเพราะฉะนั้นเราแค่เข้าใจกับมันเราตอบตัวเองให้ได้แล้วเราก็เริ่มใหม่นะคะอย่าทุกข์อย่าเครียดมากๆนะคะ พยายามประคองชีวิตของเรานะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะเออเพราะฉะนั้นถ้าเจอคนที่อ่ะคนโสดเจอคนที่มีอายุกว่าแล้วถูกอกถูกใจกันคุยรู้เรื่องเอออาจารย์เจนแนะนำไปต่อค่ะชั่วโมงนี้หล่อเหรอสวยเหรอ อ่าหรือรวยเลยไม่ไม่ไม่ค่อย <laughs> พิพิจิกแบบยังไม่เปิดไฟอะไรอย่างงี้นะคะขอคนคุยกับฉันรู้เรื่องเออปอบเก่งๆหน่อยเถอะให้ผ่านจูงมือฉันผ่านช่วงเวลานี้ไป นะคะประมาณนี้พิจิกต้องเข้าใจนะทีนี้ทริคในการเสริมดวงอาจจะอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่ง กระซิบบอกเลยอย่าให้คนอื่นยืมเงินนะเดี๋ยวทีนี้เครียดเรื่องเงินอีกทวงก็ไม่ได้ เออทวงก็ไม่ได้แล้วก็กังวล คูณสองเลยนะคะอืมไม่ได้เรื่องเงินนี้ระมัดระวังให้มากนะแล้วก็ทีนี้ทริคในการเสริมดวงของในชาวราศีพิจิกนะคะช่วงเดือนแห่งจตุรถี เดือนกันยายน ถ้าท่านจะฝากดวงอาจารย์จะทำพิธีใหญ่ที่สำนัก นะคะแล้วก็ในวันที่สี่กันยายนถ้าท่านจะฝาก ดวงในการที่จัดชุดไหว้ถวายเอออาจารย์จะมีผางประทีปเป็นดวงของเราเนี่ยแหละอืมในการ ใช้ พระยันเทียนเปิดดวงเศรษฐีขอค่ะองค์พ่อเจ้าขาขอเรื่องเงิน ขอเรื่องเงินแล้วความสุขนะเออขอเรื่องเงินและความสุขก็เดี๋ยวไปกดใน ไลน์ Shop แล้วก็ ลองดูว่าเราจะ ฝากถวายชุดเล็กหรือชุดใหญ่นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทำรายละเอียดไว้ให้นะคะก็ขอให้ในชาวราศีพิจิก อย่ากังวลอะไรล่วงหน้าวิธีการที่ดีที่สุดมีเงินสำรองไว้แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจ คนข้างหน้าหรือเราไม่เข้าใจสับสนในชีวิตมากๆก็พยายามเข้าใจตัวเองนี่แหละให้กำลังใจตัวเองตลอดหรือใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ ถ้ากลางคืนนอนไม่หลับ อาจารย์ก็ว่า ดูแลสุขภาพตัวเองหาหมอหาหมอก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าไม่หลับหลายๆวันนี้ก็ต้องพึ่งคุณหมอแล้วค่ะเนาะอืม